คือหมายความว่า ถ้ามาไล่บี้เรื่องการทุจริตเนี่ยผมจะนั่งยืนไล่ แต่ว่าประเด็นเนี่ยนะ ใครขี้ช่อทั้งหลายเนี่ย มันก็ว่าตามกระบวนการ เพียงแต่ว่าวันนี้ผมมาทวงคำมั่นสัญญาที่พรรคประชาธิปัตย์ประกาศไว้กับประชาชน จนกระทั่งประเทศเนี่ยอยู่ในท่ามกลางอย่างนี้คือคุณอี้เนี่ยชื่อแทนคุณคุณก็ต้องบอกนะคุณต้องแทนคุณแผ่นดินนะ
ครับ
ไม่ใช่อธิบายแบบนักเลือกตั้งนักการเมืองกระจอกกระจอกแบบนี้อย่ามาใช้กับพวกผม
นี่แหละครับนี่คือบรรยากาศที่ผมเนี่ยรู้สึกรับได้ว่าเนี่ยมันคือกระบวนการที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่คือความขัดแย้งโดยเอาประเด็นที่มันเป็นข้อบกพร่องผิดพลาดซึ่งผมคิดว่ามันก็เรื่องปกตินะครับที่ใครแต่ว่าการจะตำหนิว่าใครกระจอกไม่กระจอกเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุด ผมก็จะไม่ตอบโต้ในประเด็นนี้หรือแม้แต่การที่จะยกตัวผมว่าจะมาสู้อะไรกับท่านได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าสู้กันจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันแต่จะมาไม่ใช่ฮะไม่เป็นไร
คือไม่ใช่ผมบอกว่าให้เหตุผลแบบนี้ไง
ตาผมพูดบ้างครับคือผมเนี่ยก็เคารพในหลักการประชาธิปไตยแต่ว่าผมดูพฤติกรรมหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นและคุณอดุลเนี่ยวันก่อนก็คุยกับผมผมก็อธิบายแล้วคุณก็รับทราบข้อมูลผมก็ยังคิดว่าคุณอดุลเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพน่ายกย่องมากนะครับแล้วก็แสดงจุดยืนที่ชัดเจนผมเองเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ออกมาต่อต้านรัฐประหาร
วันนี้นี่ผมถามนี่คุณพูดแทนคุณจุรินทร์ไหม
ปี 2557 ไม่ ครับไม่ครับ
ไม่พูดในแทนคุณจุรินทร์ไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เดี๋ยวก่อน
ไม่
เดี๋ยวก่อนเพราะคุณมาเป็นตัวแทนคุณจุรินทร์เนี่ย
คือไม่ใช่คือผมเป็นตัวแทนแต่นี้มีการพูดพาดพิงมีการพูดตำหนิผมก็ต้องอธิบาย
นี่ตอนนี้จะบอกให้นะครับ วันนี้ผมมาที่พรรค
นะครับ
เพื่อยื่นให้คุณจุรินทร์คุณมา
คุณช่วยอยู่ในคุณจุ
ใช่
เป็นตัวแทน
ก็เมื่อยื่นแล้วแต่ไม่ควรจะพูดพาดพิงหรือว่ากล่าวหานะครับที่เป็นการคือยื่นจบก็อธิบายในกระบวนการที่ยื่นแล้วเดี๋ยวก็ไปก็เสนอก็จบ
รินทร์ เพราะงั้นจะ
คุณมาแดกดันคนอื่นเขาก่อนนะ
ไม่ใช่ครับผมเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟัง
นี่ไงประวัติศาสตร์แดกดันไง
นะครับ ประวัติศาสตร์ที่เป็นจริง
คืออี้นี่คุณนักการเมือง
ไม่ใช่ครับ
คุณอย่าใช้วิธีการอย่างนี้ คุณมาเป็นตัวแทนหัวหน้าพรรคเนี่ยเราก็ให้เกียรติคุณนะ
ใช่ครับคืออย่างนี้
ไม่ว่าน้ำหน้าคุณจะเป็นตัวแทนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เนี่ยครับก็ได้ไม่ได้ก็มาแล้วนะครับเอาเป็นว่า
ก็นี่ไงก็ให้เกียรติกันไงแต่ใช้วิธีตอบแบบนักเลือกตั้งเนี่ย
เนี่ยครับผม ไม่ใช่ ผมเล่าให้ฟังว่ากระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความพยายามและเราก็ภูมิใจในสิ่งนั้นแต่ว่าเมื่อประชาชนตัดสินเรามาแล้วจนกรุงเทพเราหายไปหมดเพราะเขาเชื่อว่า ถ้าหากว่าเราเนี่ย ขืนไม่เอาพลเอกประยุทธ์ซึ่งผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับผมเป็นคนหนึ่งไม่ได้พี่ฟังผมก่อนเพราะว่าเวลาพี่พูดผมก็ฟังเวลาผมพูดพี่ก็ฟัง
ฟัง
สลับกันเท่านี้
ก็ฟังแต่พยายามอธิบายไงว่าพูดในนามตัวแทนจุรินทร์ใช่ไหม
นี่ครับ ไม่ใช่ครับอันนี้ก็คือว่าในนามพรรคครับ
พูดในนามพรรคนะ
ในนามพรรคครับในนามพรรค
ตกลงพูดในนามพรรคนะ
ขอบคุณฟังนะผมฟังนะ
ครับเอาเป็นเอา
อ้าวโอเค
จะได้ว่ากันดู
ว่าครับเพราะว่าผมก็เป็นตัวแทนคนหนึ่งของพรรคผมก็อยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเห็นพฤติกรรมเห็นอะไรต่างๆการปลุกระดมการยุยงการเสี้ยมให้คนเนี่ยนะครับที่รู้สึกว่ามันมีความเปราะบางอยู่แล้วเนี่ยเกิดความแตกแยกเข้าไปอีกนะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้ผมถ้ามีโอกาสผมจึงอยู่ถึงจุดเนี้ยเพื่ออยากจะมาคุยกันว่าจะทำอย่างไรถ้าจะถอดสลักจริงๆนะครับต้องพูดให้มันครบทุกๆมุมจะแก้ปัญหาชาติเนี่ยก็เสนอมาว่าปัญหาเนี่ยมันเรื่องอะไรเรื่องเศรษฐกิจจะแก้ยังไงนะครับเรื่องการเมืองจะแก้ยังไงเรื่องรัฐธรรมนูญจะแก้ยังไงนะครับการให้ถอยให้ทิ้งความรับผิดชอบที่กำลังทำอยู่ขณะนี้
อ้าว
มันไม่ใช่วิถีทางของนักสู้จริงๆ นะครับเพราะจริงๆแล้วพอเราถอยไปคนที่ได้ประโยชน์ผมไม่รู้คุณจตุพรได้ประโยชน์หรือเปล่านะครับอาจจะมีความสุขหรืออาจจะ ดูว่ามีกระบวนการอื่นสนับสนุนอยู่หรือไม่นะครับเราก็ไม่รู้แต่เป็นว่าจากประสบการณ์การเมืองถึงแม้จะน้อยนิดนะครับถึงแม้จะกระจอกในสายตาคุณจตุพรแต่ผมก็ยังยืนหยัดสู้บนคันลองอุดมการณ์ที่ผมยังเชื่อว่ายังทำให้ประเทศชาติเนี่ยสามารถที่จะไม่ตกหลุมเดิมๆในเรื่องความขัดแย้งที่ดูจากการปลุกระดมของแต่ละฝักฝ่ายครับ
คือนิดเดียวคุณอี้เนี่ยดูเสมือนหนึ่งว่าไม่เคยไปสู้การเมืองบนท้องถนนเนี่ยคุณก็ไปเป่านกหวีดอะ แต่ผมไม่ได้ติดใจว่าใครเคยเป่านกหวีดหรือไม่เป่านกหวีดนะ วันนี้เอาเรื่องของบ้านเมืองมาเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าถ้าเริ่มต้นโดยมัทุรสวาจาเนี่ย นะครับคุณดูถูกก่อน ผมก็จึงจะต้องบอกว่าไอ้วิธีการแบบนี้มันใช้ไม่ได้ ยิ่งมาเป็นตัวแทนหัวหน้าพรรคเนี่ยเขามาเรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบ ตามที่เคยพูดไว้อย่างไรเนี่ยไม่ได้เรียกร้องให้นอกเหนือคำพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจอย่างไรก็ช่างหัวประชาธิปัตย์นะ เพียงแต่ว่าเราก็มาบอกกล่าวว่าวันนี้ประเทศเกิดวิกฤต ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ยอมถอดสลักระเบิดเวลาทางการเมืองก็ช่างหัวประชาธิปัตย์ไปนะก็เท่านั้นเอง
ครับไม่คือคำที่ผมคิดว่ามันเป็นคำที่ไม่มัทุรสก็คือคำว่าตบัดสัตว์คำก็ตบัดสัตว์สองคำก็ตบัดสัตว์ผมคิดว่า
แสดงว่าปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา
ไม่ครับ ผมจึงพยายามชี้เห็นว่าสิ่งที่มันทำให้เราต้องมีบริบทในการเลือกตัดสินใจในภาวะที่แตกต่างกันทั้งก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งเนี่ยมันคืออะไร
แล้ววันนี้
นะครับวันนี้เราก็ยังยืนหยัดนะครับว่าเราจะยังคงแก้รัฐธรรมนูญ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะ
ไม่ใช่พี่ดุลต้องให้โอกาสในการ
นะ
เดี๋ยวผมให้โอกาสทุกฝ่าย
ชี้แจง
ในฐานะที่ ไปถามพรรคประชาธิปัตย์ได้ นายอดุลเคยทำร้ายพรรคประชาธิปัตย์หรือพูดไม่ดีแม้แต่คำเดียวไหม และคนในพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งแต่คุณชวน ยันหัวหน้าพรรคทุกคน มีความสนิทสนมกับนายอดุลไหม ไม่ อันนี้พิสูจน์ได้ ผมมาวันนี้ มาเพื่อขอ ให้ทางพรรคประชาธิปัตย์ ช่วยบ้านเมือง โดยการถอดสลัก ว่าถ้าถอนตัว ก็จะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง เราจะไม่พูดถึงเหตุผล ที่ผ่านมาเพราะมันหลายอย่าง เราต่างก็มีเหตุผลแล้วก็อ้างกันมา ผมถามว่าการที่ผมไล่ประยุทธ์เนี่ย ผมมีประโยชน์ส่วนตนไหม ใครสักคนตอบผมที่ว่าผมมีประโยชน์ส่วนตนไหม ประยุทธ์อยู่หรือไปเนี่ยผมได้อะไรไหม แต่ที่ผมพยายามจะบอกก็คือ ความเสียหายของบ้านเมืองที่ มันไม่สามารถจะรับได้ต่อไปแล้ว จึงมาขอให้พรรคประชาธิปัตย์ ไม่พูดถึงเรื่องที่ผ่านมานะ ช่วยยืนยันว่า ท่านจะ ยังคงอยู่ หรือจะช่วยกันถอดสลัก นั่นคือความหมายของผม นะผมก็อยากรู้ ว่าพี่จุรินทร์จะตอบผมยังไง วันนี้ที่ผมมา ผมไม่ได้มา ให้มีการ เรื่อง ใช้คำพูดโต้แย้งกันเพราะว่า มานี่มาด้วย ความปรารถนาดี และคาดว่าจะได้รับการปรารถนาดีตอบ แต่ตอนนี้ผม ด้วยจากหน้าที่ที่ผมมาถามอันนี้ มันไม่สามารถเป็นเรื่องส่วนตัว ที่ทั้งแม้ผมจะสนิทกับพรรคประชาธิปัตย์ตามที่พูดมา แต่ผมต้องการจะถามว่า จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์จากนี้ไป ตามที่ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนกันไว้ ท่านจะเอายังไง
คืออย่างนี้ก็ฝากคุณอี้ไปนะครับไปหารือกับพรรคประชาธิปัตย์เพราะคุณอี้ก็จะตอบแทนพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้แต่ที่จะบอกไว้อย่างหนึ่งผมไม่มีผลประโยชน์ทางการเมือง
นะฝากไป
ผมคือคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง วันนี้ถ้าไม่คิดถึงประเทศชาติ ว่ามันไปไม่ได้แล้วเนี่ยน้ำหน้าอย่างผมจะไม่มาถึงพรรคประชาธิปัตย์เพราะผมไม่ใช่ตามที่เหยียบขอโทษนี่ต้องพูดกันพี่ดุลใจเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาบอกกล่าวว่าในสถานการณ์อย่างนี้ คนที่อยู่บอกว่าเป็นนักประชาธิปไตยเนี่ยต้องถอดสลักเสียก่อน ก่อนที่บ้านเมืองมันจะพบทางตันกันอีกรอบนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอวันนี้ผมไม่ต่อล้อต่อเถียงคุณอี้นะคุณอี้ก็รับไปหารือกับพรรคนะผมก็จะกลับกันไปนะ ถ้าเถียงไปก็จะไม่จบเท่านี้
ไม่จบ